มาเด้อจ้า สุผู้สุคน มื้อนี้พลอยได้ส้มผักใบกระเทียมป่าเนาะจ้า คั้นได้ประมาณ 3 มื้อแล้วจ้า เพิ่งเป็นจ้านี่ ส้มผักใบกระเทียมป่าเนาะจ้า แล้วก็มีไก่ทอด มีตำหัวผักเนาะจ้านี่ บ่แม่นบักหุ่งเด้อจ้า บ่แม่นมะละกอเด้อจ้า อันนี้เป็นเส้นหัวผักเนาะจ้า หัวผักไอ้สวีทเนาะจ้า เนี่ยจ้า คล้ายๆ กับอันบักหุ่งเลยจ้า แซ่บคือกันจ้า มาจ้า สุผู้สุคน ไปกินข้าวนำกันจ้า สวัสดีจ้า มาพบกับพลอยอีกเช่นเคยจ้า มาจ้า หลังเลิกงานคือเก่าละจ้า มากินข้าวจ้ามื้อนี้ กินข้าวหลังเลิกงาน ได้อันตำหัวผักจ้า แล้วก็ส้มผักใบกระเทียมป่า 3 มื้อละจ้า เพิ่งเป็น เพราะว่าช่วงนี้กะอากาศเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะจ้า มันก็มีแดดแล้วก็ แต่ว่าก็ส่วนมากก็ยังหนาวอยู่จ้า 3 มื้อเป็นพอดีเลยจ้านี่ ส้มพอดีเลย ส้มพอดีเลยจ้า แล้วก็มีทอดไก่หน่อยหนึ่ง อันนี้ตำหัวผักเด้อจ้า บ่แม่นตำบักหุ่ง นี่จ้า สลัด เด้อจ้า สุผู้สุคน เบิ่ง ส้มผักใบกระเทียมป่า พลอยเฮ็ดใส่อัน ได้กระปุกใหญ่กระปุกหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวสิอัน เอาแช่ช่องแข็งไว้กิน เบิ่งจ้ะ ส้มพอดีเลย แซ่บแฮง กลิ่นคล้ายๆ ส้มหอมบั่วบ้านเฮาจ้ะ จ้ะ ตำหัวผัก เลิกงานมากะหิวข้าวจ้ะ บ่รู้ว่าสิกินหยัง ก็เลยอัน มีส้มผักพอดี เป็นพอดีจ้ะ ส้มผักต้องกินกับอันป่นปลานะจ๊ะ ส้มพอดีเลย ส้มแบบนี้เฮากะตักใส่ถุงจ้ะ เอาไปแช่ช่องแข็ง กินได้ข้ามปีเลยจ้ะ แซ่บ อยู่ต่างประเทศบ่มีขายเด้อจ้ะนี่ ส้มผัก อยากกินกะเฮ็ดกินเองจ้ะ บ่คือบ้านเฮา ไปตลาดบ้านเฮา อยู่นี่บ่ได้เด้อจ้ะ เฮ็ดกินเอง พลอยไปเก็บน่ะ มีแต่ยอดงามๆ จ้ะ ต้นกระเทียมป่าเนี่ย ยังบ่แก่จ้ะช่วงเนี่ย ไปเก็บอีกก็ได้อีกจ้ะ หลาย หลายแฮงอยู่แถวหมู่บ้านนี่ล่ะ คุยกับตำบักหุ่ง ข้างนอก แดดออกจ้ะ เริ่มสิเข้าหน้าร้อนแล้วล่ะจ้ะ ใกล้แล้ว แซ่บส้มผักแฮง แซ่บอีหลีเลยจ้ะ นัวพร้อม ใส่ผงนัวลงไปนำ แซ่บคักแซ่บแน่ ส้มผักคั้นเอง สุดยอดเลยจ้ะเบิ่ง กินอาหารบ้านๆ เฮาแซ่บเนาะจ้ะ อาหารฝรั่งก็บ่สู้อาหารไทยเฮาจ้ะ แซ่บไผแซ่บมันเนาะจ้ะ อาหารอีสาน จ้า พลอยกะสิขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้า คันมักคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พลอย and Dan in UK แหน่เด้อจ้า แล้วก็ฝากเฟซบุ๊กเพจเนาะจ้า พลอย and Dan in UK ชื่อเดียวกันเนาะจ้า ก็เข้าไปกดติดตามกันได้เนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า ไปละจ้า